ของการ ดัดผมมี2อย่างแล้วมีการดัดเย็นกับดัดดิจิตอลดิจิตอลจริงๆมันก็ ดัดได้ปกตินะแต่ว่าวันนี้เป็นการ test ผมจริงๆถ้าเป็นลูกค้าปกติเนี่ยเราก็จะแบบ พี่เชียร์เลยใช่ไหมให้ทำแพงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า นิดนึงนะ จะบอกว่าคนที่มีสภาพเส้นผมแบบโดนเคมีล้างสี หรือว่าเคยยืดมาแล้วเนี่ยถ้าจะทำการดัดอีกรอบหนึ่งแนะนำให้เป็นการดัดเย็นมากดีกว่าเราสามารถแยกสารเคมีหรือว่าเพิ่มเติมอย่างเช่นสมมติเส้นผมของลูกค้านะคะพี่แอนเนาะพี่แอนนะคะเป็นชั้นผมที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะปลายผมเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้วก็ปลายผมเนี่ยเกล็ดผมเนี่ยมันแตกหมดละเพราะฉะนั้นเราก็จะเติมเคราตินเข้าไป ในตัวที่เป็นตัวดัดเลยนะ บางคนถามว่าใส่ได้หรือเปล่าใส่ได้ไม่มีผลต่อการทำให้เส้นผมไม่เป็นลอนไม่เป็นเลยทั้งสิ้นนะแล้วก็เวลาโกรกเนี่ยนิดนึงย้ำว่านะคะเวลาโกรกใครอยากใส่อะไรใส่มันเข้าไปเลยในการบำรุงเส้นผมการปิดเกล็ดผมการโกรกผมเนี่ยมันจะบำรุงเส้นผมแล้วลูกค้ากลับไปก็จะผมไม่แห้ง dry เนี่ยก็จะขึ้นทรงได้เร็วลูกค้ากลับไปเนี่ยแค่เอามือบิดๆหรือว่าเป่าเอาแกนของหวีเนาะม้วนๆก็สวยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวต่อนะอันนี้ก็เดี๋ยวจะทำ before after ให้ดูนะจ๊ะเจอกันใน channel YouTube นะคะบ๊ายบาย จริงแล้วพี่แอนมีปัญหาเรื่องเส้นผมนะเป็นผมเส้นเล็กแล้วก็ปลายผมเนี่ยได้รับการแบบการทำสีมาแล้วก็เสียด้วยเนาะนิดนึงเนาะพี่แอนแต่ว่าบิ๊กก็เก็บทรงให้แล้วก็ดัดวันนี้ดัดเป็น volume แต่ว่าเทคนิคในการดัดของเราจะไม่ดัดเป็นแบบลอนเล็กลอนแก่เราจะดัดเป็น volume ธรรมชาติซึ่งพี่แอนสามารถไปไดอันนี้คือเราแค่ไดแห้งๆอ่ะแล้วก็ขยำก็ได้แต่นี้คือบิ๊กไดเป็น volume คือไดแกนใหญ่กว่าแกนที่บิ๊กดัดไปให้แกนวันนี้ก็ จริงๆถ้าว่างๆให้แอนมาทำสีก็ได้แต่ว่าจริงๆอันนี้บิ๊กจะบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ผมนะคะเส้นเล็กผมเคยทำสีนะคะวันนี้โอเคมากพี่ขอด้านหลังนิดนึงค่ะเนาะเห็นไหมเห็นชัดไหมได้ไหม โอเคเป็น volume เนาะดูผมเยอะขึ้นใครติดตามกันเดี๋ยวทำ before after ให้นะคะขอบคุณมากพี่แอนวันนี้นะขอบคุณมากนะคะ